คุณต้องออกไปใช้ชีวิตให้สนุก คุณไม่สามารถมีชีวิตอยู่แค่เพื่อทำงาน สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพูดถึงความสำคัญของการออกไปเที่ยวและมีความสุขกับชีวิต เป็นเรื่องง่ายเกินไปที่จะจมอยู่กับงานและความรับผิดชอบในแต่ละวัน แต่สิ่งสำคัญคือต้องจำเอาไว้ว่า เราเป็นหนี้ตัวเองที่จะต้องถอยออกมาหนึ่งก้าวและเพลิดเพลินไปกับความสวยงามของชีวิต อันดับแรก เรามาคุยกันว่าทำไมการหยุดพักจากกิจวัตรประจำวันจึงสำคัญมาก เราทุกคนทราบดีว่างานอาจทำให้เครียดและต้องใช้ความพยายามสูง และเป็นเรื่องง่ายที่จะถูกใช้งาน แต่เมื่อเราจดจ่อกับงานอยู่ตลอดเวลา เราจะมองข้ามแง่มุมที่สำคัญอื่นๆของชีวิตไป เราอาจพลาดช่วงเวลาแห่งความสุขและความสวยงามที่ทำให้ชีวิตมีค่าได้ ไม่เพียงเท่านั้น การเอาแต่จดจ่ออยู่กับงานยังส่งผลเสียต่อสุขภาพของร่างกายและจิตใจอีกด้วย ความเครียดและความเหนื่อยหน่ายสามารถนำไปสู่ปัญหาสุขภาพมากมาย รวมถึงความวิตกกังวล ภาวะซึมเศร้า หรือแม้แต่ความเจ็บป่วยทางร่างกาย การหยุดพักจากการทำงาน และใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน สามารถช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ และทำให้ความเป็นอยู่โดยรวมของเราดีขึ้นได้ และเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าเรากำลังใช้เวลาเพื่อสนุกกับชีวิต คำตอบนั้นง่ายมาก ให้ความสำคัญจัดสรรเวลาในแต่ละวันหรือสัปดาห์ เพื่อทำสิ่งที่คุณรัก อาจเป็นอะไรที่ง่ายๆ อย่างการไปเดินเล่นในธรรมชาติ อ่านหนังสือ หรือใช้เวลากับเพื่อนและครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ให้แน่ใจว่าสิ่งนั้นทำให้คุณมีความสุขและทำให้คุณรู้สึกดี อีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้แน่ใจว่าคุณมีความสุขกับชีวิต คือการลองทำสิ่งใหม่ๆ ชีวิตเต็มไปด้วยโอกาสและประสบการณ์ และสิ่งสำคัญคือต้องใช้ประโยชน์จากโอกาสเหล่านั้น การได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ สามารถช่วยขยายขอบเขตอันไกลโพ้นของเรา และเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับเรา นอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่ดีในการแยกออกจากคอมฟอร์ตโซนและท้าทายตัวเอง สิ่งสำคัญคือต้องจำเอาไว้ว่าการมีความสุขกับชีวิตไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงหรือซับซ้อน อาจเป็นเรื่องง่ายๆ อย่างการเดินเล่นในสวนสาธารณะ ชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม หรือปิกนิกกันในสวนหลังบ้าน กุญแจสำคัญคือการชื่นชมความงามและความเรียบง่ายของชีวิต สุดท้ายสิ่งสำคัญคือต้องจำเอาไว้ว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในเรื่องนี้ มีคนจำนวนมากที่รู้สึกแบบเดียวกัน และกำลังมองหาวิธีที่จะสนุกกับชีวิต การเข้าร่วมชุมชน หรือกลุ่มคนที่มีความสนใจเหมือนคุณ เป็นวิธีที่ดีในการเชื่อมต่อกับผู้อื่น และค้นหาการสนับสนุน สรุปแล้วเราเป็นหนี้ตัวเองที่จะใช้เวลาในการสนุกกับชีวิต เป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพกายและสุขภาพจิตของเรา และจำเป็นต่อการมีชีวิตที่สมบูรณ์ อย่าลืมให้ความสำคัญ ลองทำสิ่งใหม่ๆ ชื่นชมสิ่งเรียบง่ายในชีวิต และอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น และเช่นเคย หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใดๆ โปรดฝากไว้ในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง ผมหวังว่าเราจะได้แบ่งปันความคิดเห็นกับเพื่อนทุกคนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อให้เรามีกำลังใจทำต่อไป นอกจากนี้ช่วยรับชมคลิปอื่นๆของเราด้วย ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ